สวัสดีครับพี่น้องครับพามาเบิ่งรถคันละบ่ถึงแสนพี่น้อง เก้าหมื่นแปดพัน บาทเป็นรถครอบครัวครับโตโยต้าอเมร่านะครับ รถ ห้าประตู นะครับเจ็ดที่นั่งครับรถเจ็ดที่นั่ง นะครับรถคันนี้เจ็ดที่นั่งครับ นะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องครับอเมร่าคันนี้ราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาท นะครับ ถ้าพี่น้องสนใจครับพี่น้องเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับเด้อ นะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปของจานเอเพิ่น นะครับนี่ฝากอีกหนึ่งคันครับคันนี้สวยงามมากนะครับสำหรับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง นะครับ โตโยต้าเมล่าครับพี่น้องมาเบิ่งรายละเอียดนำกันครับ นี่ครับพี่น้องรูปทรงโอ้สวยงามขึ้นเหลือเกิน นะครับรูปทรงสวยงามมากเลย ดูภายนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวพาดูภายนอกก่อนนะครับ แม็กสวยครับสีสวย นะครับ แม็กสวยสีสวย นะครับนี่ แม็กสวยสีสวยนะครับเบิ้งรอบคันพี่น้องนะครับ <coughs> ดูรอบคันกันก่อนนะครับ ก่อนสิไปหนามาหลังมาเบิ้งรอบคันก่อนพี่น้องเบิ้งภายนอกก่อนเด้อ นะครับนี่ สวยงามมากครับภายนอกนะครับ ทะเบียนปีหกแปดครับพี่น้องครับต่อพรบเรียบร้อยครับ ปีหกแปดครับ
สวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจานเอมาแล้วครับพี่น้องนี่แหละเจ้าของเต้น
สวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านนี้บ่
แมนขั้นนี้ละ
อ่า
เบอร์โทรกับเบอร์โทรจานเอละพี่น้องอยู่ใต้คลิปโทรมาเลย
ครับผม
นี่อันนี้คือรถครอบครัว
รถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่ง
รถเจ็ดที่นั่ง
อ่ารถครอบครัวรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่ง
ซื้อเพิ่นว่า
โตโยต้าอาเวนซ่า
อาเวนซ่าอาเวนซ่าอาเวนซ่า
อาเวนซ่าครับ แมน
นะครับรถเจ็ดที่นั่ง
พันสามร้อยซีซี
เครื่องยนต์หนึ่งพัน
พันสามร้อยซี
สามร้อยซีซีครับ
เป็นตัว E Limited
E Limited
ครับผมเป็นตัวพิเศษ
นะครับ อืม
อ่าตัวพิเศษ
ตัวพิเศษเลยตัวนี้
แมนแมน
ราคาอยู่ที่เก้าหมื่นแปด
เก้าหมื่นแปดพันบาท
ครับ
ครับ
เก้าหมื่นแปด
รถปีสองพันหก
สองพันหก
อ่า บี ซี เก้า
อืม
เกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้
อืมได้จองงามพร้อม
ป้าดตัวพี่น้องเลย นี่ครับพี่น้อง เบิ่งทางในครับพี่น้องอุ้ยเบาะ เบาะไม่ขนาดเลยพี่น้อง เกียร์ออโต้ นะครับ พวงมาลัยโอ้พวงมาลัยไว้สรุ่น นะครับ ภายนอกภายในบัตรในเบิ่งภายในนะบัตรนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลื่อนไม้มันพี่น้องสิได้ฮู้ว่าเลื่อนไม้มันจักเท่าไหร่แล้วนะครับ เนี่ยครับเบาะ เบาะสวยนะครับเบาะสวยครับ เปิดท้ายเบิ่ง
อ่าเดี๋ยวใส่กุญแจ
โอ้เปิดท้ายต้องใส่กุญแจป่ะ นี่ครับพี่น้องโอ้ยประตูเปิดง่ายขนาดเลย
ตู้ไฟฟ้าไฟฟ้าเบิด
โอ้ประตูไฟฟ้า
กระจกไฟฟ้าเบิดสี่บาท
กระจกไฟฟ้าเบิดสี่บาน
เออเบิดสี่บาทหน้ากันหลัง
โอ้โชคนิ่งๆเลย
สามแถวสามแถว
นะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ
แม่นแม่นบ่เคยติดแก๊ส
รถบ่เคยติดแก๊สเลยพี่น้อง
รถผู้เฒ่าใส่
เออเป็นรถผู้เฒ่าใส่
แม่น ขับมาจากอำเภอศรีเชียงใหม่
ที่ขั้นเนี่ย
แม่นสองร้อยสามสิบกิโล
ขี่มา
ขับมาเลย
เออไปซื้อแล้วก็ขี่มาเลย
แม่นสบายผ่านการทดสอบมาเรียบร้อย
อืม ใส่เรือนใหม่เฮา
โอน ไม่สองแสนสี่
เรือนใหม่ เรือนใหม่อยู่ที่สองแสนสี่ครับพี่น้องครับเนี่ยเด้อ
จอ Android สวย
สองแสนสี่นะพี่น้องเด้อเรือนใหม่ นะครับอยู่ที่สองแสนสี่นะครับ โอ้มีจอพร้อมนะครับพี่น้อง
จอครับ
สตาร์ทฟังเสียงได้บ่เนี่ยว่างบ่นี่
เบิ่งเบิ่งยูทูบยูทูบก็ได้จอนี่
ว่างบ่โอ้จอในเบิ่ง YouTube ได้พร้อม
เบิ่งยูทูบยูทูบได้หมดทุกแนว
อืม
อ่า
ท่านสมัยขนาดเลย
ทันสมัยครับ
ราคาบ่ฮอดแสนพี่น้องรถครอบครัวครับผู้ใดกำลังหาอยู่
เอ้ยเดี๋ยวรถงามๆสตาร์ท
ต้องสตาร์ทบังก่อนเนาะ โอ้ สตาร์ทหมุนกุญแจบ่ได้บึ้มเลยพี่น้อง
ติดเลยเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องดู
ปัดเอา อันนี้ภายในนะครับภายในรถเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูด้วย ปัดโถสีสันงามมีเลยพี่น้องครับโอ้อยากมีเงินเด้อ เสียไว้จะขั้นเนี่ยเอาไว้เป็นรถเอาไว้เห็นรถครอบครัวรถสะสมดอกว่า
บรรทุกของกันได้หลาย
นั่นแล้ว
พับเบาะลงมานี่หรือว่าถอดเบาะออกเลยนี่ใส่ของนี่
อ๋อเจ้า อืม เบิ่งเครื่องพี่น้องครับบัดนี้
เฮ้ยคนเครื่องไปล่ำเจ้านี่สบาย
เครื่องพันสาม
บ้านสาม
ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน
นะครับเครื่องสวยๆ นิ่งๆครับเครื่องนิ่งๆเบรก
นิ่งๆเบรกเอบีเอส
เอ บี เอส ราคานี่ถือว่า โอ้พอซื้อพี่น้อง นะครับราคาเงินสดนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาท อันนี้คือเครื่องเครื่อง V V V T I นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส เครื่องนิ่งๆพี่น้องครับ
เครื่องนิ่งๆ
อ่า น้ำบ่ดัน นะครับความร้อนบ่ขึ้นสบายแล่นทางไกลได้ไปเอามากับสองร้อยกิโล
การ การเครื่องเดิมสองร้อยสามสิบกิโล
อืม
แล่นสบายสบาย
นั่นเห็นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย
สองร้อยสามสิบกิโลนี่เหมือนน้ำมันแค่ประมาณห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ว้าเถอะ
คือว่าประหยัด
ประหยัด
ประหยัดครับ
แต่ว่าเป็นเครื่องเบนซิน
มันมีสิทธิ์
ครับพี่น้องเครื่องเบนซินเด้อ นะครับ สภาพนิ่งๆเลยครับพี่น้องสายพานแล่นดี นิ่งๆครับบ่มีเสียงวีดวาดโวดเวด นะครับ โอ้คักคักคัก สมราคาอยู่ดอกเบิ่งลักษณะแล้ว สำหรับ พี่น้องที่จะต้องการหารถครอบครัวแบบราคาย่อมเยา เบาะผ่าเบิดเนาะ
บ่ผ่า
โอ้แน่นอนเลย
แล้วกันแน่นๆเลยบอกว่ามีห้อยขาห้อย
อืมเบาะใหม่ๆเป็นรถผู้เฒ่าใส่
แล้วผู้เฒ่าแถวว่าสิบ่ใส่เลยเราจอดไว้ในโฮมอย่างดี
อืม
จอดไว้ในบ้านเพิ่นอย่างดี
คักคักพี่น้องครับคันนี้เอาแนะนำอีกคันหนึ่งนะพี่น้องเด้อเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับโทรมาหาอาจารย์เอได้เลยพี่น้องนะครับอาจารย์วาสิลงเบอร์โทรไว้ให้พร้อม นะครับ ภูมิใจเสนอคันนี้ถือว่าคุ้มขนาดผู้ใดเอาไป
ครับ
เนาะ
ครับคุ้ม
สีเดิมๆบางๆแมน
ราคาว่าถึงแสนแต่ว่าได้รถเจ็ดที่นั่งอ่าเกียร์ออโต้
เนี่ยเกียร์ออโต้สำหรับผู้ผู้ยิ่งขับก็ง่ายผู้เฒ่าขับก็ง่าย
ครับสบายสบาย
นะครับ เอาโทรมาสอบถามเบื้องได้ครับพี่น้องเพิ่มเติมกันมา นะครับผู้ใดสนอกสนใจกำลังหารถอยู่ราคาบ่เกินบ่ถึงแสน
บ่ถึงแสน
นะครับมาได้เลยครับคันนี้นะครับ โตโยต้าอาวีซ่า อาเวนซ่า
อาเวนซ่า
อาเวนซ่า ปี
สองพันหก
สองพันหกเครื่องพันสาม
พันสามร้อย
พันสามร้อยซีซีประหยัดน้ำมัน นะครับโอ้ข่อยสวรรค์นักในนี่แหละ ข่อยสวรรค์นั้นนี่ไหม โอ้ภายในไหม บางทีละเบิ้งจอแบบเบิ้ง YouTube ได้พร้อมนะครับ อ้าวโธ่ แอร์เย็นนะครับพี่น้องแอร์เย็นซ้ำ แอร์เย็นดี นะครับเรือนไม้สองแสนสี่ นะครับนี่สุดยอดเลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับพี่น้อง อ่าขั้นเบรกมือ ยังก็ถือว่ายังใหม่ๆเยี่ยมๆเบิดอยู่สภาพนะครับ สภาพเบาะสภาพนี่ก็ยังบ่มีห้อยฉีกขาดนะครับเนี่ย เพดานก็เกี่ยงๆมึนๆอยู่ครับพี่น้องเนี่ย นะครับมีแอร์ด้วยตรงหัวนี่ นะครับข้างหลังก็เบาะ สวยงามไม่มีรอยฉีกขาดสักจุดเลยนะครับ โอ้อยากมีเงินเด้เอาจากขั้นในขั้นนี้เนาะอาจารย์ <laughs> เอาพี่น้อง นะครับโทรมาถามหน่อยเด้อครับเด้อนะครับผู้ใดสนอกสนใจรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัว นะครับราคาเก้าหมื่น นะครับเก้าหมื่นนิดๆนะครับต่อรองเพิ่นได้โทรมาเงินสดเพิ่นอาจสิลดให้อีกก็ได้พี่น้องนะครับ เงินสดลดได้ นั่น โก้ปานหยังบาทนี่เอาโอเคนะครับรถสวยๆคันนี้ฝากพี่น้อง นะครับเบิ่งแง่งในเด้อคันนี้เด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับคันหน้าจังว่ากันนี่มีอีกคันหนึ่งอยู่ว่าสิรีวิวว่าท่านได้รีวิวคันนี้เอาคันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมื้อหน้าจึงสิรีวิวให้เอาโอเคครับขอบคุณครับไปแล้วบ๊ายบายจวด ฮู้สวัสดีแห้งรถคันนี้ เก้าหมื่นแปดนี่ครับแม่นมีเงินขอยสิซื้อไว้อยู่ได้ขอยอยากเก็บไว้เป็นรถสะสมจะคัน นะครับไปล่ำไปยังนี่ได้สบายเลยรถคันนี้ นะครับ นี่ครับรถในเต็นท์ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดคันครับมีรถอยู่เจ็ดคันตอนนี้อยู่ในเต็นท์เฮา นะครับพี่น้องโอ้งามหลายงามหลาย นะครับอเวนซ่าคันนี้อเวนซ่า เอาโทรมาเด้อพี่น้องโทรมาเด้อนะครับผู้ใดสนอกสนใจอยากได้รถครอบครัวคันนี้แน่เพราะท่านได้ดับเครื่องอยู่